สุขสันต์วันวาเลนไทน์ 14 กุมภาวันแห่งความรัก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรา 40 Reunion S เย้
สวัสดีค่ะ สวัส
เหล่าบรรดาสมาชิก เพื่อนบอม เพื่อนหนุ่ย เพื่อนนนท์ และเพื่อนแอน 40 Reunion เราจะมาประชันกันในเกม คนอะไร..ใจตรงกัน วาเลนไทน์นี้ ที่ช่อง 40 Reunion